สวัสดีพี่น้องไรเดอร์ทุกคนครับ พอดีผมไปเจอคลิปมาคลิปหนึ่งคือคลิปเนี้ยเขาจะพูดถึงต่อไปเนี่ยเขาจะมีการช่วยเหลือไรเดอร์ก็คือด้วยการออกกฎหมายมาเพื่อให้ไรเดอร์เนี่ยมีเวลาทำงานที่แน่นอน สามารถลาได้ หรือแม้แต่รายได้เนี่ยจะต้องมีรายได้ที่ตายตัวและแน่นอน
ไรเดอร์ส่งอาหารขับรถรับจ้างอาจจะได้สิทธิ์แบบพนักงานบริษัทแล้วนะ ที่ผ่านมาแรงงานแพลตฟอร์มเช่นไรเดอร์หรือคนทำงานรับจ้างผ่านแอปไม่ถูกนับว่าเป็นลูกจ้างตามกฎหมายแรงงานทำให้ไม่มีสิทธิ์ขั้นพื้นฐานเช่นวันลาพักร้อนเงินเดือนขั้นต่ำหรือสวัสดิการประกันสังคมปัญหานี้กำลังจะเปลี่ยนเพราะร่างกฎหมายใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เสนอให้แรงงานแพลตฟอร์มได้สิทธิ์ใกล้เคียงพนักงานประจำมากขึ้นเช่นประกันอุบัติเหตุและกองทุนสวัสดิการสิทธิการลาและเวลาทำงานที่ชัดเจนแพลตฟอร์มต้องมีสัญญาที่โปร่งใสและแจ้งการเปลี่ยนแปลงล่วงหน้าหลายประเทศเริ่มทำแล้วครับเช่นสิงคโปร์มีมาตรการคุ้มครองแรงงานแพลตฟอร์มตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้ไทยต้องเร่งตามเพื่อปิดช่องว่างความเหลื่อมล้ำในตลาดแรงงานพูดง่ายๆคือถ้ากฎหมายนี้ผ่านไรเดอร์ก็จะได้สิทธิ์ใกล้เคียงกับพนักงานประจำไม่ใช่ทำงานเสี่ยงๆโดยไม่มีตาข่ายรองรับอีกต่อไป แล้วคุณล่ะคิดว่ากฎหมายควรให้สิทธิ์เท่าพนักงานบริษัทเลยหรือยังควรแยกกันอยู่
นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าอาชีพไรเดอร์เนี่ยมันไม่ใช่อาชีพอิสระอีกต่อไป หลายๆคนที่เลือกมาทำงานไรเดอร์เพราะเรื่องความเป็นอิสระ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยความเป็นอิสระของไรเดอร์เนี่ยมันไม่ได้มีแล้ว ถ้าเกิดว่าเราต้องการเวลาทำงานที่แน่นอน ผมหรือว่าไรเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยคงไม่มาทำงานอาชีพไรเดอร์ คงจะไปเป็นยามไปทำงานโรงงาน หรือว่าทำงานในบริษัทอะไรก็แล้วแต่ที่มันเริ่มงาน แปดโมง เลิก ห้าโมง ซึ่งหลายๆคนที่มาทำงานอาชีพไรเดอร์เนี่ย เขาต้องการความเป็นอิสระในการทำงาน สามารถเลือกเวลาทำงานได้ หรือแม้แต่บางช่วงเวลาที่เราไม่สะดวกวิ่ง เราก็สามารถเลือกปฏิเสธงานได้ แต่กฎหมายที่จะออกมาใหม่เนี่ย มันหมายความว่าต่อให้ฝนตกแค่ไหนเนี่ยไรเดอร์ก็ต้องไป ไม่สามารถหยุดได้ ไม่สามารถเลือกงานได้อีกต่อไป และในเมื่อเราไม่สามารถปฏิเสธงานได้ มันหมายความว่าอะไรครับ เวลาช่วงที่ฝนตกเนี่ยยิ่งเป็นรถ automatic เนี่ย ความเสี่ยงสูงมากที่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะพัง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ รถคันนี้เขาวิ่งงานเวลาที่ฝนตกเนี่ยเขาก็ไม่หยุดแล้วไปเจอช่วงที่น้ำท่วมสูงเขาก็ยังวิ่งฝ่าไปผลสุดท้าย ทุกอย่างเนี่ยไรเดอร์จะต้องมาซ่อมด้วยตัวเอง ตัวบริษัทหรือว่าทางแอปพลิเคชันเนี่ยไม่ได้ให้ความช่วยเหลือใดๆ ความเสี่ยงทุกอย่างเนี่ยไรเดอร์เป็นคนแบกรับไว้ทั้งหมด แม้แต่โทรศัพท์มือถือ ของผมเนี่ยเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่วิ่งงานตากฝนแล้วน้ำเนี่ยมันเกิดเข้าไปที่ขั้วชาร์จแล้วผมเนี่ยเอาสายชาร์จเนี่ยไปเสียบทำให้เกิดอาการช็อตดีที่โทรศัพท์ของผมเนี่ยไม่พังยังสามารถวิ่งงานได้คนที่เป็นไรเดอร์จริงๆหรือแม้แต่ตัวผมเองผมไม่ได้ต้องการงานในลักษณะนี้การทำงานอาชีพไรเดอร์เนี่ยมันจะต้องเป็นอาชีพที่มันยืดหยุ่นอย่างผมเนี่ย ถึงแม้งานจะไม่ค่อยเยอะแต่ผมก็สามารถเลือกงานอย่างอื่นมาเสริมได้อย่างเช่นผมรับลอตเตอรี่มาขายหรือแม้แต่รับงานเพราะผมก็มีวิ่งงานส่งอะไหล่ร้านโทรศัพท์อยู่อย่างเนี้ยเป็นต้นถ้าเกิดจะช่วยไรเดอร์จริงๆควรจะมาแก้ที่เรื่องค่ารอบการเลือกปฏิเสธงานได้ว่าเราจะรับหรือไม่รับเช่นบางงานที่ไปรับไกลเกินไปไรเดอร์ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่รับได้ไม่ใช่ว่าไรเดอร์ปฏิเสธงานหักเปอร์เซ็นต์ในการรับงานของไรเดอร์หลายๆครั้งเข้ากลายเป็นว่าต้องบีบบังคับให้ไรเดอร์เนี่ยรับงานจนได้ซึ่งการปฏิเสธงานน่ะมันไม่ได้ช่วยให้มีรายได้เพิ่มหลายคนคงเข้าใจ ปฏิเสธงานหนึ่งครั้งก็เท่ากับคุณไม่ได้เงินมาแล้วหนึ่งครั้งคุณปฏิเสธงานร้อยครั้งคุณก็ไม่ได้งานแล้วร้อยงานคุณไม่ได้วิ่งงานร้อยงานมันทำให้ไรเดอร์เนี่ยมันมีรายได้เพิ่มขึ้นเหรอมันก็ไม่ได้นะแล้วทำไมไรเดอร์ต้องปฏิเสธงานบางงานไม่เหมาะสมหรือว่ารายได้เนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลอย่างผมเนี่ย งานที่ผมวิ่งอยู่เนี่ยไปส่งสิบกิโลได้เงินค่ารอบหกสิบกว่าบาทอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้องถ้าเกิดจะแก้ควรแก้ที่ค่ารอบ ที่มันเหมาะสม อย่างเช่นค่ารอบในต่างจังหวัดเนี่ย ค่ารอบแค่สิบกว่าบาทถามจริงค่าน้ำมันในต่างจังหวัดเนี่ยมันแพงกว่าในเขตที่ผมวิ่งก็คือจังหวัดชลบุรีอีกได้แค่สิบกว่าบาทคือมันไม่สมเหตุสมผลเลย กับการที่เอารถไปวิ่งเกิดการสึกหรอแล้วก็ได้ค่ารอบแค่นี้วินมอเตอร์ไซค์เขาได้กิโลละสิบบาท แต่ไรเดอร์ ได้กิโลนึงไม่ถึงแปดบาทจากค่าเฉลี่ยในการรับงานต่อรอบ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าไปส่งใกล้ๆ โอเคอาจจะใช่ไปส่งสักสองกิโลหรือหนึ่งกิโล ได้ยี่สิบกว่าบาทมันก็ใช่แต่บางงานเนี่ยไป สี่ห้า โลได้สามสิบกว่าบาทถ้าเกิดว่าไปแล้วมีงานกลับมาด้วย หรือมีงานต่อไปแต่ยิ่งงานต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ไรเดอร์เนี่ยเสียค่าน้ำมันวิ่งกลับมาในจุดที่เริ่มงานหรือว่ากลับมาบ้านเนี่ย เพิ่มขึ้นไปอีกอย่างผมถ้าเกิดวิ่งไปยี่สิบโลยี่สิบโลนี่จะได้ประมาณร้อยกว่าบาทแล้วถ้าเกิดไม่มีงานกลับมาเนี่ย มันหมายความว่าผมจะต้องวิ่งกลับมาฟรีๆซึ่งในส่วนเนี้ยของวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะเรียกเผื่อกลับมาด้วยอย่างไปสิบโลหนึ่งร้อยบาท เขาอาจจะเรียกสักหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะว่ากลับมาเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะรับงานจากที่อื่นได้การแก้ปัญหาจริงๆควรมาปรึกษากับไรเดอร์หรือฟังคลิปผมให้จบแล้วเอาไปคิดดู ว่าสิ่งที่คุณจะแก้ไขเนี่ยมันถูกต้องจริงหรือเปล่าทำไมหลายคนที่มาทำอาชีพไรเดอร์ถึงต้องการความเป็นอิสระเพราะบางคนเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเวลาที่ลูกไปโรงเรียนคุณก็สามารถปิดงานไปส่งลูกไปโรงเรียนลูกเลิกเรียนคุณก็สามารถปิดงานเพื่อไปรับลูกกลับมาบ้านลูกหิวคุณปิดงานเพื่อไปซื้ออาหารมาให้ลูกเมื่อทำธุระเสร็จคุณก็สามารถเปิดงานวิ่งได้แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่หลายๆแอปพลิเคชันบังคับด้วยการจองรอบหรือวิ่งงานประจำซึ่งมันต่างจากระบบของไรเดอร์เมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างมากงานไรเดอร์เมื่อก่อนสามารถเลือกงานได้สามารถปฏิเสธงานได้ งานเด้งมาไม่รับได้แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่ ทุกค่ายเวลาที่งานมาแล้วไรเดอร์ไม่รับ โดนหักคะแนนปฏิเสธหลายครั้งโดนพักโดนแบน ไอ ดี ซึ่งตรงเนี้ยมันไม่เป็นธรรมกับไรเดอร์ถ้าคุณคิดว่างานที่คุณจ่ายให้ไรเดอร์เนี่ยเหมาะสมผมอยากให้คนที่คิดระบบเนี่ยมาวิ่งดูว่ามันเหมาะสมจริงหรือเปล่าอย่างผมงานที่ได้ราคายี่สิบแปดบาทขั้นต่ำงานที่เขายิงมาจากจุดที่ผมอยู่ไปถึงร้านค้าประมาณสามโลแต่จริงๆอ่ะมันมีโอเวอร์มากกว่านี้เป็นสิบโลก็มีที่งานหลุดมา ยิงมาเพื่อหักคะแนนไรเดอร์สิบกว่าโลวิ่งไปรับเนี่ยมันก็ไม่คุ้มแล้วก็ยังมีงานประเภทเนี้ยยิงมาให้ไรเดอร์เพื่อมาหักคะแนนเพื่ออะไรครับวิ่งไปสิบกิโลไปส่งลูกค้าอีกสามโลวิ่งสิบสามกิโลได้ยี่สิบแปดบาท เพื่ออะไรหรืออย่างน้อยๆเนี่ยของผมวิ่งจากจุดที่ผมอยู่ใช่ไหมแล้วก็ไปที่ร้านค้าเนี่ยสามกิโลแล้วไปส่งให้ลูกค้าอีกสามถึงสี่กิโลได้ยี่สิบแปดบาทหมายความว่าอะไรผมวิ่งไปทั้งหมดแล้วเจ็ดกิโลแต่ผมก็ได้ยี่สิบแปดบาทอยากให้แก้ไขจุดนี้มากกว่าพวกรัศมีในการรับงานไม่ให้เกินสามกิโลอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะว่าปัจจุบันงานของ lineman เนี่ยบางทีก็ยิงมาให้สี่กิโลสี่กิโลครึ่งห้ากิโลแถมหมุดเนี่ยจากจุดที่ไรเดอร์อยู่ไปถึงร้านค้าเนี่ยบางทีมันก็ไม่ตรงจุดที่ผมอยู่ไปถึงร้านค้าเนี่ยบางทีอ่ะมันสี่โลกว่าแต่มันขึ้นในระบบงานเนี่ยสามกิโลกว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ระบบ รัศมี หรือว่าใช้ จี พี เอส ในการยิงงานให้ไรเดอร์ถ้าเกิดใช้รัศมีมันหมายความว่าถ้าเกิดว่าผมอยู่ฝั่งนี้แล้วแถวบ้านผมเนี่ยมันจะมีถนนแปดเลนอยู่หมายถึงว่าผมจะต้องไปยูเทิร์นอีก สี่ห้า กิโลเพื่อไปรับงานอีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นงานจริงๆมันจะต้องอิง จี พี เอส เป็นหลักคือตามเส้นทางแม้แต่อิงตาม จี พี เอส มันก็ยังมีข้อผิดพลาดเพราะว่าบางเส้นทางเนี่ยมันไม่สามารถไปได้แล้วหลายครั้งที่ไรเดอร์จะต้องไปรับงานแต่ว่าจุดเนี่ยรถเนี่ยไม่สามารถที่จะข้ามไปได้แล้วมันมีหลายจุดในชลบุรีที่เขาไม่ให้ข้ามไปแล้วมันจะต้องไปยูเทิร์นอีกไกล เพื่อจะกลับมายังจุดที่จะไปรับหรือว่าไปส่งลูกค้า หรือแม้แต่ในบางกรณีที่ไปส่งให้ลูกค้าหมู่บ้านเนี่ยลูกค้าบางคนเนี่ยจะปักในหมู่บ้านไม่ได้ทำไมถึงปักไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดปักในหมู่บ้านเนี่ย จี พี เอส มันจะพาไปเข้าอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งนั้นน่ะมันจะต้องใช้คีย์การ์ดของลูกค้าโดยเฉพาะ แต่ฝั่งที่เข้าได้จริงๆเนี่ยก็คือฝั่งประตูที่มียามเฝ้า เพื่อไปแลกบัตรแล้วเข้าไปส่งลูกค้า นั่นหมายความว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ตรงตามที่ระบบยิงมาให้สักอย่าง แล้วถ้าเกิดว่ามัวแต่รอให้พวกแอดมินมาแก้ปัญหาตรงเนี้ยไรเดอร์แทบจะไม่ต้องทำอะไรต่อ เพราะว่าระบบในการแก้ไขปัญหาเนี่ยตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าค่ายไหนดีมั่ง แต่ของ ไลน์แมน หรือที่แย่ที่สุดก็คือ Shopee แก้ปัญหาได้ไม่ทันท่วงที ระบบแอดมินค่อนข้างแย่ เรื่องที่ผมจะฝากก็คือถ้าเกิดอยากจะแก้อะไรเนี่ยช่วยมาฟังไรเดอร์หลายๆคนก่อนที่จะแก้ไม่ใช่คิดไปเองแล้วเอาไปแก้ปัญหาที่คุณแก้เนี่ยมันไม่ตรงประเด็นไรเดอร์ไม่ได้ต้องการเวลาที่ตายตัว เขาต้องการอิสระในการทำงาน สามารถเลือกได้ว่างานนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม หรือแม้แต่ปฏิเสธงานแล้วระบบของแอปพลิเคชันบล็อก ไอ ดี หรือว่าปิด ไอ ดี มันไม่สมควรเกิดขึ้น ถ้าเกิดจะปิด ไอ ดี นั่นหมายความว่าตัวไรเดอร์เนี่ยทำความผิดกับลูกค้าร้ายแรง อันเนี้ยคือสมควรปิด ผมฝากไว้แค่นี้ครับ